ไปดูกันหน่อยครับเกิดปัญหาขึ้นที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับคือก่อนหน้านี้ที่บ้านดูหมู่ที่หนึ่งแล้วก็บ้านหนองยางหมู่ที่ห้าเนี่ยเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนักก็เลยทำให้จังหวัดศรีสะเกษเขาจัดลำดับ
ซีนที่
ให้สองหมู่บ้านนี้ได้รับ
ที่มีคนลงทะเบียนไว้นะนะครับ
วัคซีนโควิดสิบเก้า ในลำดับต้นๆครับ
คือเขาเขาต้องการให้ฉีด
แต่พอตอนหลังชาวบ้านเขาเริ่มฉีดวัคซีนไปแล้วกลับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ทั่วถึงคนที่ควรจะได้ฉีดกลับไม่ได้ฉีด
ค่ะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งครับบอกกับเราบอกว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมามีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงแต่ปรากฏว่ามีอสมบางคนมีอปพรบางคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามีการนำบุคลากรทั้งอบตครูบุคลากรทางการศึกษาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านอื่นเข้ามาฉีดวัคซีนในหมู่บ้านนี้ครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นฟังเสียงครับ
คือเขาเขาเขาต้องการให้ฉีด ให้ฉีดหมู่หนึ่งกับหมู่ห้าเนี่ยให้เต็มจำนวน นะครับมีการลงทะเบียนไว้สามร้อยโดสนะครับ แต่ปรากฏว่า คนในสองหมู่บ้านนี้ ฉีดไม่ถึงจำนวนนั้น และหมู่บ้านที่ถูกปิด หมู่บ้านที่ถูกปิด หมู่สามกับหมู่แปดคือบ้านน้องถมเนี่ย ไม่ได้ฉีดสักคนครับ อย่างมันขอหมู่สองกับหมู่เจ็ดเนี่ยอสมไม่ได้ฉีดสักคน นะครับ ทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่ได้รับวัคซีน
ไปฟังคำชี้แจงของผอ.โรงเรียนพยาบาลกันทรารมกันบ้างครับชี้แจงแบบนี้บอกว่าสองหมู่บ้านที่จะได้รับวัคซีนนั้นนำวัคซีนไปฉีดทั้งหมดสามร้อยโดส
ค่ะ
แต่มีประชาชนเข้าไปฉีดจริงแค่สองร้อยโดสเหลือใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ถึงเที่ยงเนี่ยก็ฉีดได้จนครบนะฮะดังนั้นวัคซีนก็เลยเหลือจึงได้ฉีดให้กับเจ้าหน้าที่อบต.แล้วก็ครูในตำบลดูแล้วก็ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงอื่นๆด้วยครับฟังคำชี้แจงครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะไม่ให้เสียวัคซีนนะ แล้ว ในพื้นที่นะเจ้าที่ในพื้นที่ก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการขอร้องในการรับวัคซีนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลดังนี้นะครับนะก็จึงมีการฉีดนะนะฉีดคุณครูที่บ้านหนองทมนะแล้วก็สมาชิกอบตดูแล้วก็รวมทั้งประชาชนจากผักแพรวอีกบางส่วนนะทำให้ในวันนั้นนี่นะครับที่บ้านดูเนี่ยนะครับเราฉีดนะวัคซีนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองราย แล้วก็ที่บ้านหนองยางอีกเจ็ดสิบห้ารายรวมแล้วเป็นสองร้อยสามสิบเจ็ดรายซึ่งยังมีวัคซีนเหลือนะครับนะครับอีกหกสิบสามโดสนะครับ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมของศรีสะเกษนะครับอยู่ที่สามร้อยสิบห้าคนยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจากการระบาดระลอกใหม่ครับ